สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ Billkin ยิ้มทั้งน้ำตา Official เอ็ม วี ค่ะ ก็เป็นเพลงที่ สี่ ของ Billkin แล้วนะคะทุกคนในนาม Billkin Entertainment นั่นเองนะคะ ก็ดีใจมากเลยนะที่ Billkin เนี่ยได้ออกเพลงมาใหม่แล้วนะคะทุกคนคือแบบก็คิดถึงกันมากๆเลยนะ ตั้งแต่ Mister Everything ได้ผ่านไปก็คือเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบ ล้านวิวกันไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่เคยบอกนะกุ้งชอบเพลง Mister Everything ของ Billkin มากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็คิดว่าเพลง Mister Everything เนี่ยเป็นเพลงที่ชอบที่สุดในบรรดาของ Billkin แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้ววันนี้วันนี้ Billkin นะคะก็ได้ออกเพลงยิ้มทั้งน้ำตามานะจ๊ะ โอ้คือเพลงมันเศร้าแน่ๆเลยทุกคน แล้วคือ เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะ คือแบบก่อนที่จะไปดูนะคะ ขอพูดกันนิดนึง คืออันนี้นะคะเหมือนแบบ Billkin เนี่ยได้ปล่อยแบบมารวดเร็วมากเลยว่าจะออกเพลงที่สี่เนี่ยในวันที่ สอง มีนาคมเองนะคะทุกคนก็คือวันพฤหัสที่แล้วเองนะ แล้วก็แบบก็คือแบบเร็วมากแบบมาแบบไวแบบสับจริง ๆนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยคือแบบตื่นเต้นมากเลยนะ เออเราก็แบบมาโปรโมทแบบเหมือนแบบมีความเล่นสี mood mood โทนเศร้าๆเลยทุกคนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เพลงนี้นะคะก็ได้พี่เตอร์ Tilly Birds นะคะมาเขียนเนื้อร้องนั่นเองนะจ๊ะ ปังมากปังไม่ไหวนะ แล้วก็พี่โปรดิวเซอร์นะคะ แล้วก็ melody arrange เนี่ยนะคะด้วยพี่ไมโลทันติ Tilly Birds นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ Executive Producer นะคะ ก็คือพี่เบลสุพลค่ะ ก็จะบอกว่านะคะคืออึ้งเหมือนกันที่พี่เต๋อ Tilly Birds เนี่ยมาเขียนเนื้อเพลงให้กับ Billkin เลยนะทุกคน เพราะว่าพี่เต๋อ Tilly Birds เนี่ยเขียนเพลงอะไรก็คือเศร้ามากนะคะ คือเพลงของพี่เขาเองก็คือถ้าเราได้เจอกันอีกเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เศร้ามากแล้วก็ทำให้เราแบบดำดิ่งมากๆเลยในเพลงเพลงนั้น แล้วก็แบบเออมันอินกับเพลงนั้นจริง ๆนะคะ ทุกคำที่พี่เขาเขียนมันทำให้แบบ เออมัน touch ใจมากๆเลยสำหรับเนื้อเพลงของพี่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพลงต่างๆที่พี่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงนี้ก็คืออึ้งเหมือนกันว่าแบบเออพี่เขามาทำเนื้อเพลงเนื้อร้องให้กับ Billkin เลยนะทุกคนเราก็ยังจะได้แบบโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำเมโลดี้ทำ arrange ด้วยก็คือทั้ง Tilly Birds มากันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะเออแล้วก็เพลงเนี้ยยิ้มทั้งน้ำตานะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะเศร้าแน่ๆเลยทุกคนโอ้ยตายแล้วนะคะทุกคนเออ แล้วก็อยากจะบอกไปนะคะ ลืมบอกไปว่าเพลงนี้นะคะ ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าพี่นิชานะคะ ได้เป็นนางเอก เอ็ม วี นั่นเองนะคะทุกคน คือเราก็สังเกตกันมาแล้วนะคะว่าแบบเออ Billkin เวลาเหมือนว่า follow ใครใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออมีความสังเกตได้ว่าเออจะเป็นนางเอก เอ็ม วี คนใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเหมือนของพี่ๆก็เหมือนกันนะคะ ที่แบบว่า follow พี่ไมค์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นพระเอก เอ็ม วี หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เออมีการจับไต๋กันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรอย่างงี้ก็คือคิดอยู่แล้วว่าแบบพี่นิชาน่าจะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี นะคะ แล้วก็จริงๆด้วยค่ะทุกคนที่พี่นิชานะคะ มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้กับ Billkin นั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปดู reaction กันเลย โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะทุกคนก็คือ ห้า นาที สิบเจ็ด วินั่นเองนะคะ เออ ก็มาลองดูกันนะจ๊ะ ไปค่ะนับ หนึ่ง สอง สาม ไป ภาพสวยมาก
เอาละ
โตให้ออมช่วยสอนขับรถในวันสุดท้ายของชีวิตมัธยมปลายนะคะ
ค่อยๆนิดเดียวอะไรวะหมายถึงแบบ
ไม่ตะกี้เหยียบไปนิดเดียวเอง
คือนิดเดียวก็ได้แต่ว่ามันต้องค่อยๆค่อยๆ
อืม
ค่อยๆโอ๊ยโอ๊ย
<laughs> เออ
นี่คือค่อยแล้วเหรอ
ออมเป็นรักครั้งแรกของโตนะจ๊ะ เออ อย่างที่บอกนะคะทุกคนมันน่าจะเกี่ยวข้องกับแปลรงแปลรักอะไรหรือเปล่า เพราะว่าโตแล้วก็เต๋อะไรอย่างเงี้ยงงมาก นิชาสวยมากเลยนะคะ พี่นิชาสวยมากเลยนะ
เท้าวาง
เราไม่เข้ากันเลย
โห มาถึงก็เราไม่เข้ากันเลยล่ะ แล้วก็เธอก็รู้สึกหรือเปล่านะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโตก็เป็นรักครั้งแรกของออมเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้แน่ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยพูดถึงรักเก่าหรือเปล่านะคะ รักครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะคะ
เธอก็รู้สึกหรือเปล่าไม่อยากต้องฝืนใจที่ขัดขืนเพราะมันไม่ใช่เรา
อ่า ทั้งคู่แยกย้ายกัน แล้วก็ อันนี้คือภาพเก่าเนาะ เออ เรียนจบก็คือแยกย้ายกันไป
ใจที่ขัดขืนเพราะมันไม่ใช่เรา
โห เนื้อเพลง ปรับตัวไม่ช่วยเลย
ครั้งก็เหมือนเก่า
โอ้โห
มันคงถึงวัน
โอ้ยน่ารัก
ใจที่พังกำลังส่งเสียงดัง
ตอนนี้แยกยังไงไม่ได้เลยค่ะ โตเปิดโรงเรียนสอนขับรถเล็ก
เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาเธอและฉันได้มองผ่านไป
ๆ โอ้โห
ผ่านมา
อืม อันนี้เรียนเพื่อลูกอย่างเงี้ยเหรอ โหพอมาก อู้ อยู่แกรู้สึกปลอดภัย อือหือ เรื่องมันจบไปแล้วแต่ก็ยังรู้สึกดีที่ยังได้คิดถึงมันอะเนาะ โอ้โห สอนเด็กเว้ย เก๋อ่ะ
เป็นตัวฉันและของเธอนั้นยิ่งทำเราพังทุกที
อื
ใจแยกทิ้งไป
ม กลับมาเจอกันเงี้ยหรอ
แค่สิ่งที่ดี มันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดัง
กลายเป็นว่าสอนเราขับรถบ้างสินะทุกคนจากครั้งแรกที่ออมเป็นคนช่วยโตมาตลอดนะคะแต่ครั้งนี้ก็คือ สอนบ้างฉันบ้างสิ
เพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลาคงไม่
ขับเป็นอยู่แล้วไม่ใช่ ลืมไปแล้ว
ยังมีวันที่ผ่านมาเธอและฉันได้มองกลับไป
โอ้ โอ้เพลงเศร้ามากเลยทุกคน
ให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอแล้วจะไม่มีวันลืม
รอยยิ้มที่สวยที่สุด อืม โอ้โหเพลงนี้เพลงเพลงเสียงสูงมาก คือออมจะแต่งงานเหรอ อืม ไปส่ง
ให้เราได้คิด
ถึงตลอด
แม้เรื่องเราจบ
ไป
แค่ได้คิดถึงมันก็พอแล้วจะไม่มี
กัน โอ้ โอ้ยเศร้ามากเลยอะทุกคน โอ้ยจอดเลยอะ โอ้ยตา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 ย โอ้เขาไปเรียนขับรถเพื่อแบบ ลึกลึกถึงแบบว่า เมียที่จากไปแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วทุกคน
แค่ได้คิดถึงมันก็พอแล้วจะไม่มีวัน
โอ้แล้วมาท่อนแบบจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดอะ
รอยยิ้มที่สวยที่สุด นั้นฉันแสน
เรียนเพื่อขับรถแท็กซี่
ทุกๆช่วงเวลา
ทำเพื่อลูกอ่ะตายแล้ว ตายแล้วทุกคนเพลง โอ้ เอ็ม วี ทำดีมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือขับให้เพื่อนเพื่อนเหรอคะ อืม เฮ้ย โอ้ย กินกินร้อง กินแสดงดีมากเลยอ่ะ อืมนึกถึงวันเก่าๆนะคะ อืม เนื้อเรื่องดีมากเลยอ่ะ แป๊บนึงนะคะอันนี้ นาราทิพย์นะคะโปรดิวเซอร์พี่ฟ้าพี่ดิว โอ้พระเจ้า ดีงามมากๆเลยค่ะทุกคน อันเนี้ยก็คือจะให้เห็น หลากหลายแง่มุมของ เออของมันมันซึ้งอะทุกคนเออ อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือครั้งแรกอะก็มามาด้วยความที่แบบว่า เราไม่เข้ากันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเธอรู้สึกหรือเปล่าอย่างเงี้ย แล้วก็โอ้โหมันเป็น มันเป็นรักที่เหมือนเราไปต่อกันไม่ได้เพราะเราแบบไม่ความแบบไม่เข้ากันเลยคือยิ่งเราอยู่ด้วยกันไปมันยิ่งใจยิ่งพังอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องบอกลากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแบบคนที่เข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมารักกันใช่ไหมทุกคนแล้วก็ ยิ่งยิ่งแบบยิ่งแบบว่าอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่มันยิ่งเหมือนแบบ ทำให้ใจเราพังทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือทำให้แบบสุดท้ายก็คือเลิกกันนะคะแล้วก็ยังแบบยังคีปความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเพื่อนกันไว้แล้วก็ยังคีปความที่รักเคยรักกันอะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ดีกว่าเกลียดกันไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบเหมือนว่าแม้เรื่องเราจะจบไปเหมือนว่าแค่คิดถึงมันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็มีคำที่สลัดสลวยมากๆเลยที่ว่าแบบจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดอะไรเงี้ยกอดนั้นแบบช่างแสนอบอุ่นแล้วก็แบบทุกช่วงเวลาก็คงยังยังยิ้มทั้งน้ำตาอะไรเงี้ยเพลงเศร้ามากเลยทุกคน เอ็ม วี ดีงามมาก นักแสดงทุกคนดีงามมากเลยนะคะเออเราแบบเสียงดีมาก เพลงนี้ดีมากทุกคน เพลงนี้เพราะมากๆเลยนะคะ โดย Billkin นะทุกคน แล้วก็โหมันควรที่จะหลับตาฟังเพลงนี้จริงๆนะทุกคน แล้วมันก็คงจะอินเข้าไปข้างในใจเลยอะจะบอกให้ว่าแบบมันคือกุ้งอะไม่ได้ฟังแบบว่าใส่หูฟังนะคะทุกคน อันนี้คือแบบใส่อัดหน้าจอนะคะ แต่คือฟังจากโน้ตบุ๊กที่มันอยู่ไกลมากอะไรเงี้ย แต่แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้ว รู้สึกอินแล้วอะไรเงี้ย ก็แบบเพราะมากๆเพลงนี้นะคะ แล้วก็โอ้โห เพลงนี้เป็นเพลงที่เสียงสูงมากนะคะ แบบมันมีความแบบลึกไปเข้าไปข้างในเลยอะทุกคน โอ้อย่างที่บอกว่ากุ้งอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมักเพลงเศร้าเท่าไหร่นะคะ คือจะแบบเพราะว่าเป็นคนไม่มันจะคนจะดาวไปเลยอะคือแบบเวลาเราฟังเพลงเศร้าก็จะดาวไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่ถ้าแบบเราวันไหนที่เราแบบอยากร้องไห้เราฟังเพลงเศร้าอะเรา ค่อนข้างที่จะแบบเอออินกับมันมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพลงนี้ก็ถือว่าดีนี่มากๆอะไรอย่างงี้เลยนะคะ แล้วพี่เตยก็เขียนได้ดีมากๆ ภาษาสละสลวยเข้าใจง่ายมากๆเลย แล้วก็ มันเข้าใจง่ายทำให้แบบมันทัดใจคนฟังมากๆเลยนะ เพราะว่าเพลงมัน เนื้อเพลงมันแบบสื่อทุกคำเลยที่มันแบบเข้าใจง่ายอะทุกคน เออ ไม่ไหวอะทุกคน เออ ชอบท่อนที่แบบว่าจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย กอดนั้นทั้งแสนอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือในเนื้อเรื่องเนาะก็ได้แบบสื่อความหมายว่าแบบทั้งคู่เนี่ยเป็นรักแรกของกันและกันใช่ไหมคะ แล้วก็การที่ว่าโตเนี่ยได้เปิดโรงเรียนขับรถเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นตรงที่ว่าเออแบบโตเนี่ยให้ออมแบบช่วยสอนขับรถด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเหมือนเป็นคนที่ช่วยช่วยแบบจุดเริ่มต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยเป็นรักแรกของกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราไม่เข้ากันเลย <laughs> โอ้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีหลายเรื่องที่แบบเราไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าหลังเรียนจบเนี่ยไม่นานทั้งคู่ก็แบบแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเหมือนว่าพอจบการทำงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยโตก็คือเปิดโรงเรียนสอนขับรถนะแล้วก็ได้สอนคนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย จะมีอยู่สาม สามคนที่แบบหลักๆเลยนะคะ ก็มีคุณลุงที่แบบว่าตอนสุดท้ายก็เฉลยว่าแบบเขาเรียนขับรถไปเพื่อว่าแบบภรรยาที่เสียไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเหมือนแบบอยากจะกลับมาขับรถได้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะทุกคน แล้วก็อีกคนนึงนะคะพี่ผู้ชายที่เขาสอนขับรถแล้วเขาก็เอาลูกมาให้ดูเหมือนว่าเขาจะขับรถไปขับแท็กซี่นะคะ เพื่อเหมือนเลี้ยงดูครอบครัวนะคะทุกคน แล้วก็อย่างน้องสุดท้ายน้องที่เอ่อเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าอยากจะขับรถให้เพื่อนๆเป็นคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าที่เข้าใจเนาะ ก็ ประมาณนี้มันมันมันค่อนข้างซึ้งมากๆเลยนะคะทุกคนถ่ายออกมาได้ดูดีงามมากๆเลยแล้วก็เอ่อออมก็ถามว่าทำไมเนี่ย ทำไมไม่ให้คนอื่นสอนนะคะแล้วเขาก็บอกว่าอยู่กับแกแล้วรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างโรแมนติกทุกคนแล้วก็มีความจับมือกันนะคะเออไอ้กุ้งรู้สึกว่าคำว่าแบบอยู่กับแกแล้วรู้สึกปลอดภัยมันเหมือนเป็น safe zone ดีๆนั่นเองนะคะทุกคนก็ไม่เป็นคนขี้ ship เท่าไหร่นะคะก็ เออได้ยินมาว่าแบบพีพีก็คือขับรถไปแล้วนะคะแต่ Billkin เนี่ยขับรถไม่เป็นนะก็ เหมือนยังไงหรือเปล่าให้แบบพีพีสอนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะค่อนข้างไม่อยากจะเชื่อมโยงเท่าไหร่นะคะเออแล้วเหมือนก็เวลาผ่านไปใช่ไหมคะเออโตกำลังล้างรถอยู่แล้วอยู่ดีๆก็คือออมก็คือมาหาที่บ้านนะคะมาเจอกับน้องหมาหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มาคุยกันอยู่ข้างหลังข้างหลังรถอะไรอย่างเงี้ยทุกคนภาพนี้มันแบบคุ้นๆตาเหมือนกันนะคะใน Twitter เขาก็แชร์ๆกันมาว่าแบบเคยมีช่วงหนึ่งที่เปิดท้ายรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมอบของขวัญให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Billkin กับพีพีมองหน้ากันทุกคนมันเขินนะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ มีความน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะว่าแบบออมก็คืออยากให้โตช่วยแบบว่าสอนขับรถให้หน่อยนะแล้วโตก็บอกว่าแกก็ขับเป็นอยู่แล้วนี่แล้วออมก็บอกว่าฉันลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอยู่ดีๆก็แบบสอนขับรถกันใช่ไหมคะตอนสอนขับรถกันเสร็จปุ๊บก็แบบหัวเราะชอบใจกันใดทั้งสิ้นแล้วก็มีหมานั่งตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตรงที่ว่ามีน้องหมาเนี่ยแหละน่ารักด้วยนะคะทุกคนคะเออแล้วแบบทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบพอ พี่กินเนี่ยเขาจะแบบได้ฉายาว่าโกลเด้นใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมีหมาโกลเด้นอยู่ตรงกลางมันน่ารักมากแล้วแบบเข้ากันมากเลยอะแกดีงามนะคะแล้วก็เหมือนพอนั่งไปเรื่อยเนี่ยก็คิดถึงวันวานใดๆทั้งสิ้นนะเออคิดถึงตอนแบบเรียนขับรถด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนว่าโตก็ถามว่าทำไมนึกยังไงถึงจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนว่าออมก็บอกว่า ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าออมเนี่ยมีแหวนแต่งงานอยู่นะทุกคนก็คือคิดว่าน่าจะมาแบบว่าชวนไปงานแต่งด้วยไหมหรือยังไงนะคะไม่แน่ใจนะคือ มันไม่รู้อ่ะคือมีแหวนงานแต่งก็คือกำลังจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมามาหามาหาโตที่เป็นรักแรกแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ สุดท้ายก็คือแบบว่าไปส่งฉันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็สรุปก็คือไปส่งนะคะ อ่าฮะประมาณนั้นทุกคนก็ ดีงามมากแล้วก็เขาก็จะได้เฉลยว่าแบบเอ่อทั้งสามคนเนี่ยเขามาเรียนขับรถไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกว่าคุณ คุณลุงก็คือเรียนขับรถไปเพื่อแบบอยากกลับมาขับรถเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแบบคุณยายเสียไปแล้ว คุณป้าเขาเสียไปแล้วเนาะ ก็ปัดฝุ่นรถเลยแล้วก็เพื่อมาขับนะคะ เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันเป็นแบบท่อนที่แบบมันมันสื่อถึงความหมายดีๆด้วยอะไรเงี้ย มันทำให้กุ้งก็อินเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออดีอะ คือกุ้งรู้สึกว่า เอ็ม วี ทำได้ดีมากๆเลยนะ ได้เห็นมุมมองหลายๆเรื่อง แล้วก็เพลงนี้ใช้ได้กับทุกคนเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายที่ Billkin ร้องไห้ก็คือยิ้มทั้งน้ำตา คือเหมือนมาส่งเขาแล้วนะคะ ไปก็ร้องไห้แล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตาจริงๆนะคะ ประมาณนี้ทุกคน ก็คือ Billkin ก็คือนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะ นาฏราชสองปีซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเก่งอยู่แล้วนะ การแสดงไม่เป็นที่รองใครอยู่แล้ว ก็คือพอเวลา Billkin ร้องเนี่ยมันก็คือแบบ ก็อยากจะร้องตามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็รู้สึกว่าแบบ Billkin สื่อถึงอารมณ์จริงๆนะคะ เออ แล้วก็ได้เหมือนแบบพอ พอมันจะมีตัดภาพตัดไปเป็นที่แบบว่าออม ก็คือเหมือนยังเห็นออมในสมัยเรียนอยู่เลยนะคะ ประมาณนั้น เป็นก็คือเป็นรักแรกนั่นเองนะจ๊ะ เศร้าไม่ไหวทุกคน เศร้าเกิน เศร้า เศร้าแบบ โอ้ ตาย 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 คือกุ้งแบบเป็นคนไม่ค่อยมักเพลงเศร้าอย่างที่บอกนะคะ แต่เพลงนี้ทำได้ดีมากจริงๆนะ ก็ใครที่ชอบเพลงเศร้าคือแบบจับใจเลยอะ พุ่งตรงนะคะ เออ เพราะว่า <laughs> ด้วยความที่ถ้าดิฉันฟังเพลงเศร้าเมื่อไหร่ฉันจะแบบดาวทันทีเลยนะ ฉันไม่รู้เป็นอะไร ฉันก็เลยไม่ค่อยฟังเพลงเศร้าทุกคน ฉันก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแบบ เออ ขัดใจใครหรือเปล่า <laughs> คือตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสามทุ่มตรงเนาะ ก็คือยอดวิวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ ครั้งนะคะทุกคน กุ้งว่ายอดวิวมันแปลกๆค่ะ เพราะว่าคนกดไลค์เป็นแบบ หมื่นหกพัน แล้วอะทุกคน เออ คืองงมากนะคะทุกคนค่ะ ไม่ มันย้อนแย้งมากๆเลยนะ เออ แต่กุ้งคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าชอบเพลงเศร้ากันนะคะ ก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะทำได้ดีเลยสำหรับเพลงยิ้มทั้งน้ำตาของ Billkin นั่นเองนะจ๊ะ ก็ไปปั่นวิวกันนะคะทุกคน แล้วใครที่แบบว่าชอบเพลงเศร้าๆนะ ไปฟังกัน จริงๆมันเพราะมากเลย กุ้งก็คิดว่ากุ้งจะฟังอีกเยอะๆเหมือนกันนะคะ อยากลองให้ได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบเสียงสูงชอบมาก ชอบเพลงที่มีความเสียงสูงมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ไปดาวน์โหลดสตรีมมิ่งทุกช่องทางกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนพี่กิ้นนะคะเขาก็ได้มีงาน Billkin ยิ้มทั้งน้ำตา premiere event นะคะ ที่ไอคอนสยามปาร์คชั้นสองนะคะทุกคน ก็กุ้งไม่ได้ไปทุกคนคะ เพราะว่าแบบเอองานเยอะมากนะคะ แบบติดงานปิดบัญชีนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะทุกคน เอ่ออดลาเลยนะคะ ก็มีหนึ่งร้อยแปดสิบท่านนะคะ ที่ได้เป็นผู้โชคดีเข้าร่วมงานนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แบบมีบริเวณข้างหลังอีกนะคะ ที่สามารถยืนได้ยืนดูกันได้อะไรอย่างนี้นะ ก็วันนี้ก็ไปให้กำลังใจพี่กิ้นกันนะคะ ที่ไอคอนสยามนะคะ ดีงามมากๆนะคะ ทุกคน ก็ แล้วยังมีสัมพงสัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น โอ้ยขาดไม่ดงขาดไม่ได้แก งงมากนะคะ คือกุ้งก็เห็นผ่านๆใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็คือพี่นักข่าวก็เหมือนแซวๆอะไรอย่างเงี้ยว่าขาดไม่ได้สินะอะไรอย่างเงี้ย Billkin ก็พูดว่าแบบก็ไม่ใช่ว่าขาดไม่ได้ แต่คือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันพิเศษอะไรอย่างงี้ทุกคน งงมาก งงมาก งงไหมงงมาก ทุกคนคะ เปิดให้ฟังอีกนิดนึงละกันเนาะ งงไหม
ขาดกันไม่ได้ ขาดขาดกันไม่ได้
ขาดกันไม่ได้
เออ นี่ขี้ชงนะเนี่ย
<laughs>
ชงเลยพี่ว่าเปิดร้านเครื่องดื่ม คือพูดไงอ่ะ ก็จะจะพูดว่าขาดกันไม่ได้ก็แต่ผมว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ มันพิเศษอ่ะมันมันมันทำให้มันทำให้การทำงาน หรือว่ารายละเอียดของชีวิตเรามันมันมันเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็
มันเขินนะ เออ คืออยู่ด้วยกันแล้วมันพิเศษนะคะ เออ เออ งง งงมาก <laughs> อ๋อ แล้วคือ เราจะบอกด้วยขออวยอันนึง ก็คือว่ารูปโปรไฟล์กินนะคะ ตอนนี้เป็นยิ้มทั้งน้ำตาหล่อมาก ทุกคน หล่อแตกแตนนะคะ หล่อแบบเกินเรื่องเกินราวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเข้าไปดูกันได้นะคะ ตอนนี้ก็คือน่าจะอยู่สตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้ว หล่อเกิน หล่อเกินไม่ไหว เออ แล้วก็ เอ็ม วี สวยงามมาก mood and tone ดีงามมากเลยนะทุกคนอย่างที่บอกไปเนาะ ก็ แล้วพี่กินเขาเหมือนว่ายังจะมาเชิญชวนนะคะ ว่าสำหรับใครที่ดู เอ็ม วี แล้วเนี่ย ก็มาแชร์ประสบการณ์การจากลาที่ทำให้แบบยิ้มทางน้ำตากันได้นะคะ เขาก็คือบอกว่ารออ่านเรื่องราวของทุกคนอยู่นะ ก็สามารถที่จะไปคอมเมนต์ใน YouTube ได้นะคะ ก็ไปร่วมกันนะ อะไรที่ใครที่มีประสบการณ์ทางน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยยิ้มทางน้ำตานะ ก็ไปดูกัน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ พรีเซนตรงพรีเซนเตอร์นะคะ ทั้งของพี่กิน พี่กินก็จะเป็นไดกินนะคะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ใครซื้อองค์ซื้อแอร์นะคะ สามารถร่วมเป็นผู้โชคดีได้นะคะ แล้วก็ลุ้นสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้นะ มีพี่ๆณเดชน์ด้วยนะ ในวันที่ สิบสี่ นะ แล้วก็ของพี่พีนะคะ ก็มีมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน มีทั้งเปปเปอร์มินต์นะ L'Oreal นะ ใดๆ คือกุ้งกุ้งซื้อมานะคะ L'Oreal นะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเปิดกันละกันเนาะ มันจะยาวนานเกินไปนะคะ เปปเปอร์มินต์ก็คือซื้อมาแล้วใดๆ แล้วก็ Shower and Shower อีกนะคะ แล้วก็ First Choice อีกนะคะ ก็คือรอติดตามเลย เดี๋ยวจะมารีวิวทีเดียวนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คืออุดหนุนลูกกันไปค่ะ โค้กอีก งงมากนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างฮอตมากเลยนะคะ ฮอตมากเวอร์นะ งง โอเค ประมาณนี้ละกันนะวันนี้นะคะ ก็มา support พี่กินสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะ ก็เพลงยิ้มทั้งน้ำตานะคะ สามารถดูสตรีมมิ่งช่องทางได้นะคะ แล้วก็ดู เอ็ม วี ปั่นวิวกันเรื่อยๆนะคะเสาร์นะคะ ก็เจอกันนะคะ กุ้งจะมาทำสรุปนะคะ ความประทับใจที่มีต่อ The First Fan Meeting นะคะ Lick Glitter Presented by Lazada ของพี่พีนั่นเองนะคะ ก็รอติดตามกันเลยนะคะ ทุกคนมันน่าจะยาวนานมากเลยนะคะ กุ้งก็เลยเก็บไปทำวันเสาร์นะคะ แล้วก็จะโหลดในวันเสาร์นั่นเองนะคะ เพราะว่าแบบพุ่งตรงว่าแบบมันมีความประทับใจเยอะมากจนแบบบรรยายแบบเร็วๆไม่ได้ทุกคน เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์กุ้งก็คือทำงานจนหามรุ่งหามค่ำนะคะ ก็เลยแบบ ถ่ายแล้วก็ตัดไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่ไหวนะ ก็เลยเอาทีเดียวละกันวันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ